สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาหรือจะมาแจกเงินฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปแจกเงินฟรี เราจะมาถอนเงินจากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ อยู่ที่กัน สี่สิบ บาทนะครับผมนะก็ถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาถอนเงินนะครับ เข้าบัญชีของ True Money Wallet จากแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับการจับคู่ของผลไม้นั่นเองทุกคนนะเป็นการต่อรูปภาพของผลไม้เนาะแล้วก็ทำลายรูปภาพผลไม้นั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้รับเป็นในส่วนของคะแนนเข้ามาเป็นคะแนนสีเหลืองแล้วก็คะแนนสีเขียว ซึ่งเราจะทำการสะสมในส่วนคะแนนสีเหลืองเอาไว้ทำการถอนเงินนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะเราก็จะถอนเงินด้วย สี่สิบ บาท แล้วก็ในส่วนของคลิปนี้เราจะมาแจกเงินฟรีนะก็คือเป็นการแจกโค้ดอั่งเปานะเพราะว่ามีหลายๆคนที่รอรับนะโค้ดอั่งเปาทุกๆวันนะครับตรงนี้ก็เลยต้องจัดกิจกรรมต่อเนื่องนะอินชาอัลลอฮ์ถ้าไม่มีปัญหาอะไรหรือไม่เกิดอะไรอุบัติเหตุอะไรแล้วเราก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาต่อเนื่องทุกคนนะอินชาอัลลอฮ์เนาะโอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยในส่วนคลิปนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอปเกมผลไม้ สองพันยี่สิบสาม จากค่าย ทรี เอ็ม บี ทีมนะตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ สี่สิบ บาท และมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนหรือเท่ากับอยู่ที่ สี่สิบ บาทด้วยกันนะครับ สี่สิบ บาทนี้ใช้คะแนนเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็มี ห้าสิบ บาท แล้วก็สูงสุดครั้งละ หนึ่งร้อย บาทด้วยกันนะครับ โอเค เราก็จะเปิดแอปนี้เลยนะครับ นี่คือเกมนะครับ อ่ะ มีสมบัติลอยมากดที่สมบัติเลยทุกคน โอ้ ไม่ทัน อ่ะ ทันอยู่นะครับ หีบสมบัตินี้ก็คือเป็นคะแนนฟรีที่เราจะได้รับมานะครับ ก็ให้เราเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็มาลุ้นดูกันว่าภายในหีบสมบัตินั้นมีอะไรนะครับ โอเค ทุกคนนะ มีในส่วนของเหรียญสีเหลืองที่เราเอาไว้ถอนเงินทุกคนนะ อยู่ที่ หกสิบสอง เหรียญด้วยกันนะครับ ทีนี้นะครับ เขาบอกว่าการแจ้งเตือนการถอนเงิน เหรียญทองสามารถถอนได้แล้วนะ ก็ให้เราไปถอนเงินเลย แล้วก็กดคำว่าเพื่อถอนเงินสดนะครับ แล้วก็จะเลือกการถอนเงินนะครับที่ สี่สิบ บาทเนาะ การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท ตอนที่ท่านผู้ชมนะโหลดแอปนี้มานะครับ เขาจะให้คะแนนฟรีๆ แล้วก็หรือเทียบประมาณนะประมาณ ห้า บาทถึง หก บาทเลยทีเดียวนะหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคะแนนถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ ซึ่งการถอนเงิน สิบ บาทนั้นต้องใช้คะแนนเพียงแค่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้า แปด พันห้าร้อยแปดสิบ คะแนนเอง มีหลายๆคนที่เล่นแอปนี้เล่นคนเดียวที่โดยที่เขาไม่ได้เชิญเพื่อนเนาะและสามารถถอนได้สิบ บาทได้จริงๆนะใช้เวลาไม่นานทุกคนเนาะฉะนั้นก็ใครที่สนใจลองไปดาวน์โหลดได้เลยนะผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น สี่สิบ บาทเนาะอ่ะลืมบอกเลยผมเคยถอนเงินไปแล้วจากแอปนี้อยู่ด้วยกันสองครั้งครั้งแรกสิบ บาทนะครั้งที่สองอยู่ที่สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามนะก็คือวันนี้อยู่ที่สี่สิบ บาทเลยเนาะก็จะกดคำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับอ่านี่ทุกคนเนาะยินดีด้วยกับการถอนเงินสำเร็จสี่สิบ บาทนะครับแล้วก็กดคำว่าทำเงินต่อไปนับทีนี้คะแนนของเราก็จะลดเหลือเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบคะแนนเองนะครับและก็ตอนนี้เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเงินเข้ามาเร็วมากทุกคนนี่ทุกคนนะไปในหนึ่งวินาทีนะเงินเข้ามาทันทีนับถือว่าจ่ายเงินเร็วมากทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเงินกันทุกคนถ้าใครอยากได้เงินแบบนี้มาทำเงินกันทุกคนนะก็ผมจะเลือกเป็นในส่วนของอ่าอันนี้แล้วกันเนาะเป็นแก้วมังกรนะอ่าโอเคแบบนี้ทุกคนนะมันก็จะหายไปแค่สามภาพเองทุกคนนะสามภาพนะครับมันก็จะหายไปแล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้นะคือเป็นรางวัลก็คือให้เรารับชมวิดีโอแล้วก็เขาก็จะให้คะแนนแก่เรานะดูซิว่าตอนนี้ผมมีอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบคะแนนดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะทำคะแนนไปกี่คะแนนกันนะครับก็กดคำว่ารับทันทีแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้รับคะแนนมาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะทีนี้ผมก็จะกดกากบาทเลยนะตรงนี้แล้วก็เราก็จะเล่นเกมกันต่อนะอ่าก็คือเป็นเลือกรูปภาพกันต่อนะครับก็เป็นเกมง่ายๆอย่างที่ผมบอกนะ คิดว่าหลายๆคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะทำได้น่าจะเล่นได้หมดกันทุกคนนะถ้าว่าทำตามหมดเหมือนผมนะอ่ามาอีกแล้วทุกคนนะมาอีกแล้วก็ให้เรารับชมวิดีโอแบบเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะทีนี้ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับอยู่ด้วยกันแปดสิบเจ็ดคะแนนเมื่อกี้มีแค่แปดร้อยกว่าคะแนนตอนนี้มี หนึ่งพัน กว่าคะแนนแล้วทุกคนนะดูซิว่าอ่าผมจะทำได้เท่าไหร่ต่อนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจบตานี้นะครับก็จะได้ไปกี่คะแนนกันนะครับอ่า อันนี้เพิ่งเล่นแค่ตาเดียวเองนะทุกคนนะ เราต้องหาคะแนนให้ได้เยอะอ่ามาอีกแล้วทุกคนนะเราก็ดูวิดีโอต่อเลยนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็นับได้รับเหรียญมาแล้วนะครับอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเหรียญด้วยกันก็กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญแล้วทุกคนนะอันนี้ยังไม่ได้จบเกมนะอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนนะปั๊บทุกคนนะ ได้มาอีกหรือเปล่าได้มาเป็นเหรียญสีเขียวซึ่งเหรียญสีเขียวผมจะไม่รับนะผมจะกดกากบาทปิดไปเพราะว่าเหรียญสีเขียวนั้นเราต้องทำภารกิจเช็คอินให้ครบสามสิบวันด้วยกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนแห่งสมบัติผมจะไม่กดแล้วนอกผมจะเล่นเกมต่อเลยทุกคนเนาะแล้วก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการหาเหรียญด้วยวิธีการอื่นๆต่อนะมันมีอีก สองสาม วิธีการด้วยกันในการที่เราจะหาเหรียญนะครับ อันนี้ก็เอาโอเคมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดรับเหรียญต่อนะครับ โอเคทุกคนนะผมได้รับเหรียญมาอีกแล้วทุกคนได้รับมาอยู่ที่แปดสิบห้าเหรียญนะครับทีนี้เราก็อย่างที่เราบอกเลยนะครับว่าเราก็จะเล่นเกมกันต่อนะครับทุกคนนะเพราะว่ามาดูกันว่าตาที่สองนี้นะครับเราจะได้ไปกี่คะแนนนั่นเองทุกคนนะก็อ่ะมาลุ้นกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ ผมน่าจะแตกหรือเปล่าตานี้เพราะว่าผม เดินผิดทุกคนนะผมเดินผิดนะครับอ่ะ เหลืออีกสามช่องด้วยกันนะถ้าผมเดินผิดอีกก็ หมดเลยอ่ะโอเคยังได้อยู่ทุกคนนะอ่ามีเหรียญสีเขียวผมไม่กดนะ โอเคทุกคนนะก็ต่อเลยนะครับอันนี้ก็ปาร์ทุกคนนั้นได้เหรียญสีเขียวหรือเปล่าอ่าเหรียญสีเหลืองต่อนะเราก็กดดูวิดีโอกันต่อเลยนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของรอบนี้ผมได้คะแนนมาอยู่ที่ สี่สิบแปด คะแนนนะผมนะก็กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับนี่ทุกคนนะก็เล่นแป๊บเดียวเองทุกคนนะก็ได้มา หนึ่งพัน กว่าแล้วทุกคนนะก็คือถ้าเทียบกับเมื่อกี้เสียแปดร้อยคะแนนก็ได้มาประมาณสี่ร้อยคะแนนแล้วทุกคนนะครับตรงนี้เนาะต่อมาคือมาดูวิธีการหาคะแนนอื่นๆจากกิจกรรมนะก็คือจะมีกิจกรรมของการเช็คอินนะครับเราเช็คอินวันนี้จะได้รับอยู่ที่สองร้อยเหรียญแต่ว่าต้องแลกด้วยการดูวิดีโอเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาเช็คอินกันเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็เรียบร้อยทุกคนนะเราก็เช็คอินแล้วก็รับไปอีกสองร้อยเหรียญก็กลายเป็นสี่ร้อยสี่สิบสี่เหรียญด้วยกันนะก็มีอีกภารกิจหนึ่งนี่ทุกคนเนาะ ภารกิจนี้คือเป็นภารกิจเกี่ยวกับการรับชมวิดีโออ่ะผมมีอีกประมาณสามครั้งเดี๋ยวผมไปทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะคือเป็นการรับชมวิดีโอสามครั้งให้เสร็จสิ้นแล้วก็เราก็จะทำภารกิจทั้งหมดสำเร็จเนาะซึ่งอ่าทุกคนจะได้ดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป เล่นเกมกันต่อนะครับเพราะว่าเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อนทุกคนนะอ่ะกดรับชมวิดีโอเลยนะครับ โอเคทุกคนนะก็เหลืออีกสองครั้งในการรับชมวิดีโอเราก็จะทำภารกิจการดูวิดีโอจนครบสิบครั้งด้วยกันนะครับผมนะ เรียบร้อยทุกคนนะครั้งนี้ก็น่าจะ จบเกมแบบสวยหรู สวยหรูนะครับโอเค อันนี้อ่ะมีอีกอันหนึ่งก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะก็ครั้งนี้ได้รับมาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับห้าสิบเจ็ดคะแนนก็กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คะแนนแล้วนะครับทุกคนอ่ะเราก็มาเล่นเกมต่อนะเพราะว่าเหลือแค่อันเดียวแล้วเราก็จะทำภารกิจสำเร็จนะครับอันนี้ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราก็ได้รับเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะเราก็ไปรับภารกิจเลยนะครับ ไปที่หน้ากิจกรรมหน้าภารกิจนะครับ แล้วก็อันนี้คือเรากำจัดผลไม้ผลไม้สิบครั้งรับเป็นเหรียญสีเหลืองสีเขียวนะครับหนึ่งร้อยเหรียญซึ่งผมก็ไม่ใช้งานหรอกนะเหรียญสีเขียวนะครับ แต่ว่าผมจะใช้งานในสองเหรียญสีเหลืองตรงนี้นั่นเองนะครับก็รับมาอยู่ที่หกร้อยเหรียญเลยทีเดียว เพราะว่าหนึ่งร้อยบวกสองร้อยก็เป็นสามร้อย สามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อยนะครับนี่ทุกคนรับหมดเลยทุกคนเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็เหรียญของผมก็มีอยู่ที่ สองพัน เหรียญแล้วทุกคนนะครับ ก็ทำคะแนนนะครับในส่วนของแอปนี้ ในส่วนของการเล่นเกมครั้งนี้อยู่ที่เอ่อหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนเลยทีเดียวนะครับ หรือเปล่าอ่าไม่ใช่ดิ เพราะว่านะผมมีอยู่ที่ แปดร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้นะผมนะก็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 ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วเปล่าไม่ใช่ดิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยแปดคือ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย คะแนนทุกคนนะ หนึ่งพันสามร้อย คะแนนนะครับที่ผมได้รับมานะครับจาก การเล่นในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะก็คือเป็นกิจกรรมของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ เชิญเนาะเราก็ไป เชิญเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นมากรอกรหัสเชิญของเราตรงนี้นะครับ ผมนะแค่นี้เองนะครับ ผมนะต่อไปเราก็จะไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาในส่งคลิปนี้เราจะมาแจกที่เว็บไซต์ของ anc gift web app นะครับ ซึ่งโค้ดนี้นะมีจำนวนจำกัด แล้วก็ถ้าใครทันก็จะได้รับถ้าใครไม่ทันก็ไว้มารับในส่วนของรอบหน้านะครับ ก็ใครที่ไม่รู้จะมาที่เว็บไซต์นี้อย่างไรก็ให้มามาที่อ่า YouTube แล้วก็มาที่ช่องของ ANC Studio นะพิมพ์แบบนี้เลยนะแล้วก็กดเข้าไป และก็กดติดตามแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะแบบนี้เลยแล้วก็ เลื่อนตรงนี้นะที่เป็นแท็บเนาะมาที่เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของข้างล่างนี้นะมาที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปากดเข้าไปเนาะก็จะพามาที่หน้านี้เลยทุกคนเนาะให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตามผมนะก็คือเป็นตัวอักษรนะครับทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ตัวเลขสี่ตัวนะครับตัวอักษรประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับก็คือ F Y T P สองเจ็ดสามหกนะครับ F Y T P สองเจ็ดสามหกนะก็กดคำว่า Search ไปเห็นตรงนี้เลยนะครับอ่าโอเคเรียบร้อยนะกดเข้าไปแล้วถ้าหากว่ารหัสมันถูกต้องก็จะเด้งมาที่ True Money Wallet นะครับให้เรากรอกโค้ดอั่งเปาของเราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงไปจะมีซองอั่งเปาเด้งเข้ามานะครับให้เราทำการรับซองอั่งเปาแล้วก็เงินก็จะถูกโอนไปยัง True Money Wallet ของคุณอัตโนมัตินะครับขอให้คุณโชคดีนะถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเอาไว้มารับใหม่นะครับก็วิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ